สวัสดีครับผม นี่ก็ออกไม้ครับ แล้วอาจารย์ครับผม อาจารย์คนรอครับผม นกตัวนึงนี่ครับผม ขันอยู่ อาจารย์มาแล้วทราบครับผมมันตีพิษไปตัวนึงนะครับ ส่วนผมกับคุณนะครับผมใกล้ๆพูดนู่นแหละครับดอเดียอยู่คนละ นกปลากำลังรวมครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ครับผม ซื้อนี่ได้ครับ มื่อนี้เอา เพโทครับ มาหาหิงมาครับผม ส่วนอาจารย์เอาปักแก้วครับผมมื่อนี้ มาสองคนมื่อนี้ว่าเริ่มแรกว่าจะไปห้าบ่อครับมื่อนี้ ว่าจะออกไม้ไกลอากาศบ่เป็นใจก็เลย ได้มาแถวบ้านครับผม
ก็ได้ตัวเก่งไงตัวนี้ก็เลี้ยง
เอาครับผมเดี๋ยวว่างไหนเดี๋ยวเราติดติดตามติดชมตอนต่อไปครับผมว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมอัปเดตให้มึงครับผมสวัสดีครับ มื่อนี้ก็มายิงเหมือนเดิมครับผม บ่ได้ออกโดนครับบนนี้มีเวลาออกครับผม ตัดครับเสียงไงนะครับตัวนี้ สูตั้งโดนครับผม ขนก็ยังบ่เต็มครับ นี่ครับ ขึ้นจอมพะเนียดเลยครับผม ดูอะไรตัวนี้ อ๋อครับผมซ้ำนี่นะครับผมสวัสดีครับ มื่อนี้ก็มายิงเหมือนเดิมครับผม บ่ได้ออกโดนครับบนนี้มีเวลาออกครับผม ตัดครับเสียงไงนะครับตัวนี้ สูตั้งโดนครับผม ขนก็ยังบ่เต็มครับ นี่ครับ ขึ้นจอมพะเนียดเลยครับผม ดูอะไรตัวนี้ อ๋อครับผมซ้ำนี่นะครับผมสวัสดีครับ